ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด กลับดำเป็นขาว อันอิงเฉิงกำลังนึกถึงความเป็นไปได้ข้อนี้ก็เห็นหลี่ซื่อที่สลบไปในตอนแรกเริ่มเคลื่อนไหวจากนั้นนางก็ค่อยๆลุกขึ้นมานั่งบนเตียง ท่านพี่มาอยู่ที่นี่ได้เยี่ยงไรเจ้าคะ หลี่ซื่อแซงตกตะลึงแม้รอยฝ่ามือบนใบหน้าจางลงบ้างแล้วทว่าก็ยังเห็นชัดอยู่ เทาหงรีบเดินเข้าไปอยู่ข้างนางแล้วประคองยามนางลงจากเตียงวันนี้ฮูหยินรองคุกเข่ากลางแดดมาหลายชั่วยามท่านเพิ่งกลับมาถึงเรือนก็หมดสติไปอีกบ่าวจึงบังอาจให้คนไปเชิญนายท่านมาที่นี่เองเจ้ากะ เจ้าช่างบังอาจเสียจริงกล้าคิดแทนข้าหรือหลี่ซื่อเลิกคิ้วเผยใบหน้าดุดันท่านโหมีงานราชการมากมายแต่เจ้าไปรบกวนท่านเพราะเรื่องเล็กแค่นี้ ฮูหยินโดนรังแกถึงเพียงนี้จักถือเป็นเรื่องเล็กได้เยี่ยงไรเจ้าคะเทาหงมองนางอย่างคนหัวรั้นท่านมีจิตใจดีงามโดนรังแกก็ยังมิกล่าวออกมาแต่บ่าวติดตามท่านมานานถึงเพียงนี้ทนเห็นท่านโดนรังแกมิได้จริงๆเจ้ากะแม้ท่านลงโทษบ่าวก็จักนำเรื่องนี้ไปรายงานนายท่านเจ้ากะ สองนายบ่าวช่วยกันเล่นละครทำให้หลี่ซื่อกลายเป็นคนอ่อนโยนเอาใจใส่ผู้อื่นเถาหงกลายเป็นสาวใช้ผู้จงรักภักดีปกป้องนายมีเพียงเว่ยซื่อเท่านั้นที่เป็นตัวร้าย บังอาจหลี่ซื่อตะโกนแต่แล้วอึดใจต่อมาก็ไอออกมาสองสามครั้งและกล่าวมิได้ไปชั่วขณะได้แต่ชี้นิ้วใส่เถาหงพร้อมใบหน้าโกรธจัด อันอิงเฉิงจึงเข้าไปจับมือนางด้วยท่าทางอ่อนโยนสาวใช้ผู้นี้กล่าวถูกแล้วนางแค่กังวลว่าเจ้าจักได้รับความมิเป็นธรรมเจ้ามิต้องตำหนินางหรอก ขณะที่อันอิงเฉิงกำลังกล่าวเยี่ยงนี้เขาก็เห็นใบหน้าหลี่ซื่อแดงผิดปกติแต่ปากซีเซียวใบหน้าไร้ชีวิตชีวาเหมือนเช่นเคยดูบอบบางยิ่งกว่าเดิม หลี่ซื่อเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดเขาเรียกท่านโหอย่างเศร้าสร้อยทันใดนั้นน้ำตาก็ไหลอาบแก้ม แค่ท่านพี่มาหาข้าก็ดีใจมากแล้วเจ้ากะส่วนอนุเวยนางรีบหยุดกล่าวอย่างรวดเร็วราวกับทำอันใดผิดไปแต่ใบหน้าของอันอิงเฉิงเคร่งขรึมในทันที เจ้าใจดีมากเกินไปจึงโดนผู้อื่นรังแกจนเป็นเยี่ยงนี้อันอิงเฉิงกอดคนในอ้อมกอดแน่นใช้มืออีกข้างประคองใบหน้าหลี่ซื่อเอาไว้และกล่าวด้วยแววตาเจ็บปวดท่านแม่แค่โมโหเจ้าชั่วครู่จนถูกคนตบตาได้และทำให้เจ้าต้องโดนลงโทษ ท่านแม่เป็นคนตัดสินใจไหนเลยข้าจักกล้ากล่าวว่าถูกรังแกเจ้าขนางเป็นผู้อาวุโสแม้เข้าใจผิดแต่ก็ต้องเป็นความผิดของข้าคนเดียว เสียงของหลี่ซื่อช่างแผ่วเบาแต่ในคำกล่าวบอกให้อันอิงเฉิงรับรู้ว่าฮูหยินผู้เฒ่าตัดสินเรื่องนี้ผิดแต่นางเป็นผู้น้อยย่อมมิอาจโต้เถียงฮูหยินผู้เฒ่าได้จึงจำใจรับผิดและเก็บความรู้สึกเศร้าไว้ในใจ ดวงตานางแฝงไปด้วยอารมณ์หลากหลายและยังทำท่ารู้ความถึงเพียงนี้อีกทำให้อันอิงเฉิงที่มองอยู่รู้สึกหวั่นไหวจากใจจริง สตรีที่อ่อนโยนเอาใจใส่ถึงเพียงนี้จักมีผู้ใดมิชอบบ้าง อันอิงเฉิงลูบหลังปลอบหลี่ซื่อเบาๆเจ้ารู้ความถึงเพียงนี้ท่านแม่ก็แค่เข้าใจในตัวเจ้าผิดไปจึงมิชอบเจ้าแต่วางใจเถิดเพราะพรุ่งนี้ข้าจักหาเวลาไปคุยกับท่านให้รู้เรื่องบอกให้ท่านเลิกลำเอียงใส่เจ้าเสียที ข้าจักบังคับให้ท่านแม่มาชอบได้เยี่ยงไรเจ้าคะข้าก็เป็นแค่อนุผู้หนึ่งแต่มีหน้าที่ดูแลเรื่องน้อยใหญ่ในจวนท่านแม่จึงมิพอใจในตัวข้ามาตั้งนานแล้วพอกลับถึงจวนก็ให้สะใภ้หวังมาดูแลห้องเก็บสมบัติอีกทั้งตอนนี้ยังหาข้ออ้างให้อนุเว่ยมารับอำนาจดูแลจวนไปจากมือข้าอีกกล่าวไปกล่าวมาสุดท้ายท่านแม่ก็มิอยากให้ข้าดูแลจวนโหเจ้ากะ หลี่ซื่อหลบตาพร้อมใบหน้าเศร้าหมองที่จริงผู้ใดมาดูแลจวนก็เหมือนกันเพียงแต่สะใภ้หวังคุ้นชินกับการใช้ชีวิตที่เรือนบรรพบุรุษมิคุ้นเคยกับกิจการในเมืองหลวงส่วนอนุเวศก็เพิ่งออกมาจากเรือนเพียงเกรงว่าแม้แต่บัญชีก็ยังทำมิคล่องข้าก็แค่กังวลว่าพวกนางจักดูแลจวนโหวได้มิดีแล้วสุดท้ายก็ก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายให้ท่านเจ้าค่ะ หลี่ซื่อมิเอ่ยถึงความน้อยอกน้อยใจของตนแม้แต่น้อยยิ่งไปกว่านั้นยังมิบอกอันอิงเฉิงว่าตนมิพอใจแค่ไหนที่โดนแย่งอำนาจไปแต่กล่าวเพียงว่าเพื่อจวนโหนางกลัวเว่ยซื่อดูแลจวนได้มิดีจนเป็นกังวลเช่นนี้ อันอิงเฉิงได้ฟังจึงยิ่งปวดใจคิดว่าหลี่ซื่อดูแลจวนมานานถึงเพียงนี้สุดท้ายกลับมิได้รับความดีสักอย่างทั้งยังถูกฮูหยินผู้เฒ่าลงโทษและนางก็ยังเข้าใจว่าเขางานยุ่งจึงมิได้อนุญาตให้เถาหงไปเชิญเขามาหา แต่อันอิงเฉิงมิได้คิดว่าถ้าสาวใช้ของหลี่ซื่อมิได้รับคำสั่งจากผู้เป็นนายแล้ว นางจักกล้าไปเชิญเขาหรือ เมื่อฟังคำกล่าวกลับดำเป็นขาวของหลี่ซื่อเพียงมิกี่ประโยค อันอิงเฉิงก็มิสังเกตเห็นความผิดปกติของเรื่องนี้แม้แต่น้อยทางด้านหนึ่งเมื่ออันหลิงเกอได้ทราบข่าวนี้ก็ยกยิ้มมุมปากอย่างเย้ยหยัน หลี่อีเหนียงลงมือรวดเร็วเสียจริงอันหลิงเกอกล่าวออกมาพร้อมนึกถึงข่าวที่เพิ่งได้ยินมา บิดาเพิ่งกลับมาถึงจวนโหได้มินานเถาหงก็ส่งสาวใช้ไปเชิญแล้วการทำเยี่ยงนี้มิใช่เพราะหลี่อีเหนียงกลัวเว่ยเหนียงเล่าเรื่องที่เกิดในวันนี้ให้ท่านพ่อฟังก่อนแล้วทำให้นางโดนท่านพ่อรังเกียจและทอดทิ้งหรือไร การที่นางแซงหมดสติแล้วให้สาวใช้เชิญอันอิงเฉิงมาที่เรือนก็เพราะอยากลงมือก่อนเพื่อกล่าวกับอันอิงเฉิงว่าตัวนางไร้เดียงสามิรู้เรื่องพวกนี้และนางตกเป็นเหยื่อนั่นเอง ปี้จูที่กำลังจุดเทียนหอมขณะมองเปลวไฟที่กำลังลุกโชนนางก็หันกลับมามองอันหลิงเกอแม้ฮูหยินรองลงมือเร็วเพียงใดแต่เรื่องที่นางทำในวันนี้ก็ยังชัดเจนอยู่ตรงนั้นหรือนางจักลบเรื่องนี้ออกไปได้เจ้าคะ คำกล่าวของปี้จูเป็นเหตุให้หัวใจอันหลิงเกอเต้นแรงราวกับได้เข้าใจเจตนาของหลี่ซื่อแล้วหลี่ซื่อมิเพียงร้องให้คร่ำครวญต่านห้อนอันอิงเฉิงเพื่อให้ได้รับความเห็นใจจากเขาและต้องการใช้โอกาสนี้ผลักความผิดออกไป เพราะถึงอย่างไรฮูหยินผู้เฒ่าก็มิเชื่อนางเว่ยเหนียงและนางอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นางจึงได้แต่คว้าอันอิงเฉิงไว้เพราะการทำให้นายใหญ่แห่งจวนโหเชื่อจึงจักมีโอกาสพลิกกลับมามีชัย ถ้ามิได้เป็นอย่างนั้นหลี่ซื่อต้องเผชิญหน้ากับการรังเกียจจากคนทั้งจวนฮูหยินผู้เฒ่าให้เว่ยเหนียงมาแบ่งอำนาจในมือนางไปอันอิงเฉิงก็ยังรังเกียจและทอดทิ้งนางอีกผ่านไปมิถึงครึ่งปีศักดิ์ศรีและความยิ่งใหญ่ในอดีตของหลี่อีเหนียงต้องหายไปจนหมดและมิมีผู้ใดเห็นตัวตนของนางที่อยู่ในจวนอีก มิแน่ว่าจุดจบในเวลานั้นของนางอาจอนาถกว่าการไปอยู่เรือนเพียรเยี่ยงเว่ยอีเหนียงหลายเท่า เมื่อคิดได้เยี่ยงนั้นอันหลิงเกอก็ถอนหายใจแล้ววางตำราแพทย์ในมือลงขณะเดียวกันหมิงซินก็เดินเข้ามาจากอีกด้านหนึ่งและนวดหลังนางอย่างมิหนักมิเบาเกินไปพร้อมสายตาค่อนข้างปวดใจ คุณหนูมีฐานะสูงส่งเหตุใดต้องเรียนวิชาแพทย์ที่ซับซ้อนเยี่ยงนี้ด้วยเจ้ากะในแต่ละวันท่านอ่านตำราจนดึกดื่นบ่าวเห็นขอบตาของท่านเริ่มดำคล้ำแล้วเจ้ากะ อันหลิงเกอยิ้มเบาบางชาติก่อนนางโดนหลี่ซื่อนำพาไปสู่ทางไร้สมองแต่แล้วก็ดันไปเจอยอดฝีมือชี้แนะนางจึงได้เข้าใจวิชาแพทย์อยู่บ้างและโชคดีที่มีพรสวรรค์ด้านนี้มิน้อยมีความสามารถมิหลงลืมจึงเรียนศาสตร์ทางการแพทย์ได้โดยง่าย นอกจากนี้นางยังรู้ว่าอีกมินานจะเกิดโรคระบาดขึ้นในเมืองหลวงแต่สมุนไพรในมือนางยังมิพอจึงได้แต่อ่านวิชาแพทย์และทดลองหาสมุนไพรตัวอื่นมาทดแทน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ